ก็ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคอย่างแทนนะครับ ก็อยากที่จะฟังให้จบนะครับผมตามหัวคลิปที่แทนจั่วเอาไว้เลยนะครับผมก็จะเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับ ด้วยความที่วันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือจริงๆเป็นวันเกิดของคุณแม่ของผมนะครับ จริงๆคุณแม่ก็ได้บอกก่อนแล้วว่า คุณแม่อยากกินไก่ทอดของเจ้าเจ้าหนึ่งชื่อว่าไก่ชิคอะบูมของ ร้านพิซซ่าชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับผม โอเค เราก็รับข้อเสนอโดยการที่ว่า <coughs> ในเย็นวันนั้นเนี่ยผมก็ได้สั่งผ่านแอปแอปพลิเคชันของเขานะครับผมแล้วก็เป็นการสั่งตรงวันพุธได้รับโค้ดส่วนลด แปดสิบ บาทนะครับผมเราก็คำนวณแล้วล่ะก็เลยสั่งเป็นไก่ชิคอะบูม สิบแปด ชิ้นนะครับผมในราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็ ลดส่วนลดอีก แปดสิบ บาท นะครับผมรวมค่าจัดส่งอีก สิบเก้า บาท เป็นทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด บาท สั่งไปตอน ห้าโมงยี่สิบเก้า นาทีนะครับผม ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะผ่านไปประมาณ สิบ นาที ก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานผู้หญิงท่านหนึ่งจากทางสาขาโทรมาบอก แล้วก็มาย้ำออเดอร์ว่าเราเนี่ยได้สั่งไก่ชิคอะบูมไปนะทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะครับเป็นรสชาติซอสของวิมปี้ทั้งสาม สามรสชาติเลย เพราะมันสามารถเลือกซอสได้ สาม รสชาติ แล้วก็เลือกเครื่องเคียงได้ สอง ที่ ซึ่งผมเลือกเครื่องเคียงไปเป็นมันหวานฟรายนั่นเองนะครับผมเจ้าหน้าที่ผู้หญิงท่านนี้ได้โทรกลับมานะครับผมแล้วก็ได้ทวนออเดอร์ที่ผมสั่งไป แล้วก็ได้แจ้งว่าไอตัวเครื่องเคียงที่ผมได้เลือกไปเนี่ยมันหมดก็คือไอตัวมันหวานฟรายเนี่ยหมด ก็เลยได้เสนอให้กับเราว่า <coughs> คุณลูกค้าคะอ่าคือ <coughs> ตอนนี้เครื่องเคียงที่มีก็คือจะเป็นข้าวเหนียว นะครับผมแล้วก็ข้าวอบกระเทียม อ่าหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเฟรนช์ฟรายก็ได้ ซึ่งส่วนตัวผมเคยกินก่อนหน้านั้นมาแล้ว คือเราเคยสั่งเครื่องเคียงเป็น ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวอบกระเทียม ซึ่งมันกินไม่ได้นะครับผมแล้วคือผมก็ได้ เสนอความคิดเห็นอันเนี้ยเข้าเข้าไปทางหลังบ้านเขาแล้วว่ามันอาจจะเกิดจากการอุ่นด้วยไมโครเวฟหรือเปล่า คือมันแข็งไม่สามารถทานได้เลย ซึ่งพนักงานตอนนั้นก็ตอบกลับมาแค่ว่า จะนำปัญหาที่คุณลูกค้าเจอไปพัฒนาแก้ไขสินค้าปัญหาต่อไปก็คือจบเคสนั้นเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไร <coughs> ทีนี้นะครับเราก็เลยได้เลือกเป็นตัวเฟรนช์ฟรายมานะครับผมอ่ะก็โอเค ในเมื่อเขาบอกว่าสินค้าหมดมันมันเหนือการควบคุมอะไรของเขาก็แล้วแต่เราไม่ทราบเหตุผลของเขานะครับ ก็เลยเลือกเป็นตัว <coughs> เฟรนช์ฟรายมา <coughs> ก็ผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันจะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับผม <coughs> เราเองเนี่ยเราก็เลยวันวันนี้มันช้าเนาะทุกทีแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาส่งแล้ว แล้วก็สาขาที่สั่งก็อยู่ใกล้บ้านด้วยไม่ได้ไกลมากนะครับผม สักพักหนึ่งก็คือมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายท่านหนึ่งโทรมาบอกว่ากำลังจะมาส่งอาหารบ้านพี่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็มาถูกส่งสินค้ากันเรียบร้อย แล้วก็เป็นการ จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับแทนเองเนี่ยแทนก็ได้รับสินค้า <coughs> คุณแม่เป็นคนไปรับหน้าบ้าน <coughs> คุณแม่ได้ยื่นถุงมาให้ เราก็แบบ เอ๊ะ ถุงมันแปลกๆเนาะ <coughs> คือต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยแทนเคยกิน อ่า ชิคอะบูม สิบสอง ชิ้น ก็คือกล่องมันจะค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะ โดยภายในกล่องก็จะแบ่งเป็นสองช่อง เพราะมันสามารถเลือกซอสได้ตามรสชาติทุกๆหกชิ้นใช่ไหมครับ กล่องเนี้ยที่มาเนี่ยมันเล็กมากนะครับ เล็กแล้วก็เบามาก เราก็เลยเอ๊ะ มัน มันยังไง มันดูแปลกๆไปนะครับผม เราก็เลยเอ๊ะ แม่เราลองเปิดดูไหม ทีนี้ครับ ใครที่เคยกินชิคอะบูม หรือ คนที่ดู YouTube หรือยูทูบเบอร์หรือว่าใครก็ตามแต่ที่เคยรีวิวเอาไว้เนี่ย ในชุดชิคอะบูมเนี่ย ทั้งหมด หก ชิ้นเนี่ย จะประกอบไปด้วย สันในนะครับ ปีกและก็น่องอย่างละ สอง ชิ้น ภายใน หนึ่ง ชุดของเขา อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาจะอ้างถึงนโยบายว่าภาพนี้ใช้ตกแต่งเพื่อโฆษณาหรือว่าสงวนการเลือกชิ้นไก่หรือเปล่านั้นผมไม่ทราบ แต่การที่ผมเคยกินก่อนหน้านั้น สองสาม ครั้งมาทุกครั้งมันเหมือนกันหมด แต่ครั้งนี้ที่ผมได้นะครับผม ก็คือได้เป็น ปีกบนกับปีกกลาง ผมอัดคลิปไว้ด้วยไปดูกันครับ อันนี้เป็นไก่ชิคอะบูมนะครับผม สิบแปด ชิ้น ทุกที่เวลาเราสั่งเราจะได้เป็น ปีก น่องแล้วก็สะโพกนะครับ แต่วันนี้ก็คือเป็น ปีกบนกับปีกกลาง ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสองเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย <coughs> ผมเองผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องโทรกลับไปถามเจ้าหน้าที่ทางร้านว่า เออ ทาง ทางร้านของคุณมีการเปลี่ยนนโยบายชิ้นไก่หรือเปล่านะครับผม ก็ได้คำตอบกลับมาว่า อ๋อ <coughs> ไม่มีนโยบายเปลี่ยนครับพี่ แต่ก็คือน้องคนที่ทำอาหารเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ ซึ่งอาจจะไม่มี อาจจะหยิบผิดหรืออะไร ซึ่งส่วนตัวเราก็มองว่า คือแบบโทษนะ มึงจะส่งของให้กู มึงไม่ คิว ซี ก่อนเลยเหรอ หรือยังไงนะครับผม ผมตอนที่โทรกลับไปก็ได้บันทึกการสนทนาไว้ไปลองฟังดูนะครับ
ก่อนครับ
เอ่อสวัสดีครับเอ่อพอดีผมสั่งออเดอร์เมื่อสักครู่นี้ของไก่ชิคอะบูมสิบแปดชิ้นนะครับผม
ครับ
เอ่อผมอยากรบกวนสอบถามหน่อยครับว่าทราบเปลี่ยนนโยบายของเนื้อไก่หรือเปล่าอะครับหรือว่ายังไงอะครับเพราะว่าทุกทีที่เวลาผมเคยสั่งมามันจะได้เป็นน่องแล้วก็เป็นเนื้อสันในแล้วก็เป็นปีก แต่อันเนี้ยที่ได้มาเนี่ยคือเป็นปีกล่างกับปีกกลางทั้งหมดเลย
อ๋อ อ่าเปล่าครับอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับอันนี้
ครับรบกวนหน่อยครับพอดีวันนี้ผมจัดวันเกิดให้แม่ด้วยผมก็เลยงงว่า เปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋ออ๋อไม่ครับพี่พอพอดีว่าคุณพี่ไม่ได้รับสันในใช่ไหมครับ
ไม่ครับคือมันไม่เหมือนทุกทีแล้วก็เหมือนคือไก่ที่ส่งมาให้ผมมันเหมือนเป็นไก่เกาหลีไอชุดหนึ่งหนึ่งสองเก้าที่ผมเคยกินสมัยก่อนน่ะคือผมกินชิคอะบูมมาสองรอบแล้วไงแล้วเที่ยวเนี้ยคือแกะมาปุ๊บคือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วก็เมื่อสักครู่ก่อนผมจะสั่งก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงโทรมาหาผมว่า ไอ้มันหวานไฟก็หมด ขอเปลี่ยนเป็นเฟรนช์ฟรายได้ไหม แล้วพอพอมาเปิดก็เจอแบบนี้อีกผมก็เลยงงว่าเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะครับ
อ๋อยังเขาเขายังไม่มีการเปลี่ยนนโยบายครับพี่
อ่าแล้วทำไมสิ่งที่ผมได้มาเป็นอย่างนี้อะครับ
เป็นชิ้นเล็ก
มันเป็นชิ้นเล็กหมดเลยอะ
ตอนนี้
คือทุกทีคราวที่แล้วผมสั่งมา
อ๋อ
สิบสอง ชิ้นนี่กล่องใหญ่มาก แต่เที่ยวเนี้ยคือใส่มาทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กหมดเลย แล้วก็เนื้อไก่ที่ได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นปีกกลางกับปีกล่างหมดเลย มันไม่เหมือนชิคอะบูมที่ผมเคยกินเมื่อสองครั้งที่แล้ว
อืม
คืออย่างเงี้ยคือยังไงครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้ผมว่าน่าจะเกิดจากทางพนักงานเขาเป็นพนักงานใหม่เขายังไม่ทราบอะครับพี่เดี๋ยว
แล้วคือยังไงครับ ถ้างั้นผมไม่กินนะครับผมขอคืน
ถ้างั้นเดี๋ยวผมถ้างั้นเดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่นะครับพี่เดี๋ยวลูกค้าทานรอเลยครับ
ไม่ไม่ผมจะไม่ทานจนกว่าผมจะได้สิ่งที่ผมเคยได้กินน่ะ ไม่งั้นผมก็จะนะครับ
ครับครับครับพี่
รบกวนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดแม่ผมอย่าทำให้เทศกาลสำคัญของผมต้องเสียความรู้สึกแบบนี้นะครับ ถ้าผมไปของ
ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับขอขอขอโทษด้วยครับ
ครับ อ่ะจากคลิปโอเค ผมให้โอกาสเขานะ เพราะว่า <coughs> เขาถือว่าเขาจะชดเชยให้ <coughs> ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่า คุณพี่คุณพี่ทานได้เลยกับสิ่งที่เขาส่งมาผิด ซึ่งผมก็ได้แจ้งไปว่าผมไม่ทาน จนกว่าผมจะได้สินค้าที่แบบที่ผมเคยกินน่ะ มันได้อย่างนี้คือแบบแล้วถ้าเรากินไปแล้วยังไงอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเคสนี้จะจบยังไง และเรื่องมันก็ไม่จบแค่นี้จริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาทีเจ้าหน้าที่ท่านเดิมผู้ชายตามเสียงก่อนหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เพื่อนๆได้รับชมอะครับผม เขาโทรกลับมาหาผมอีกรอบนะครับ แล้วก็บอกว่า คุณพี่ครับ คุณพี่จะเอาเป็นสันในล้วน หรือว่าสันในกับปีก อ้าว คือยังไง ก็คือชิคอะบูมมันประกอบไปด้วยน่อง <coughs> สันในแล้วก็ปีกไม่ใช่หรอ ผมก็เลยถามไปว่า <coughs> เออ เนี่ย น่องหมดเหรอครับ เขาบอกใช่ครับ ผมก็เลยถามไปตรงๆว่า โทษนะครับ สรุปสินค้าคุณหมดใช่ไหม เขาตอบว่าใช่ อ่ะ สงสัยแล้วหนึ่ง ตอนแรกที่โทรกลับไปบอกว่าพนักงานเนี่ย เป็นพนักงานน้องใหม่ คือเพิ่งมาทำอาหารจึงเกิดปัญหาในการ จัดส่งอาหารในครั้งนี้นะครับผมก็คือสินค้าไม่เหมือนเดิม ดังนั้นแล้วการที่เขาตอบมาไงว่าสินค้าหมดตั้งแต่แรกทำไมถึงไม่แจ้งผมตั้งแต่แรกว่าสินค้าคุณหมด อ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่พอใจครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ก็โอเค อ่ะ เราเข้าใจได้ในเมื่อเขาจะชดเชยตรงสิ่งนั้นให้นะครับผม โอเคครับ ขอเป็นสันในกับปีก รวมมาให้ผมละกัน ตามนั้นเขาก็ขอโทษ โอเค ไม่มีอะไร ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ประมาณหกโมงสิบนาทีอะ เกือบหนึ่งชั่วโมงอะครับ ที่ผมต้องรออาหารชุดเนี้ย ในวันเกิดคุณแม่ของผม ซึ่งในหนึ่งปีมีครั้งเดียว และเป็นวันสำคัญของคนที่ผมรักมากที่สุดอะ ผมจะต้องรออีไก่เนี่ยแค่สิบแปดชิ้นเนี่ย จากหักส่วนลดรวมค่าขนส่งละสามร้อยยี่สิบแปดบาทเนี่ย รออยู่หนึ่งชั่วโมงอ่ะ ให้คุณแม่นั่งรอว่าเมื่อไหร่ไก่จะมาแม่รอก่อนนะ เดี๋ยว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 ไก่ก็มาแล้วแหละ เพราะว่าน้องสาขาพนักงานเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขา เอาแบบที่เราเคยกินมาให้ <coughs> หลายคนถามว่า อ้าวในเมื่อมันก็ไก่เหมือนกันมันก็ปีก โทษนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยจะหกสิบแล้ว ฟันแคลเซียมอะไรก็ไม่ค่อยดีหมดแล้วครับ การที่ผมสั่งชุดชิคชุดเนี้ยไอชุดชิคอะบูมอะไรเนี่ยซอสบ้าๆบอๆอะไรให้คุณแม่ผม เพราะมันมีสันในไก่ ไก่มันนิ่มครับ คนแก่เคี้ยวได้ง่าย แต่สิ่งที่ผมได้กลับมามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์ที่ผม ควรที่จะได้หรือเปล่า <coughs> ในฐานะผู้บริโภค ผ่านไปครับ ก็บ่นกับคุณแม่ว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วทำไมแบบยังไม่มีการส่งอะไรมาเลย ก็มีเบอร์พนักงานเนี่ยโทรกลับมาอีก ซึ่งเป็นพนักงานที่มาส่งไก่ ในตอนแรกเราคิดโอเค ก็เขาคงจะโทรมาบอกว่าเขาไม่ได้ส่ง พอเรารับสายเท่านั้นแหละเขาบอกว่าพี่ครับบ้านพี่อยู่ซ้ายมือใช่ไหม เราก็เลยถามไปว่า เอ้ยน้องเมื่อกี้น้องเพิ่งมาส่งไม่ใช่หรอ ผมจำเสียงคุณได้ เขาบอกใช่ครับ แต่เมื่อกี้ ทางร้านเนี่ยได้เรียกแกร็บไปส่งให้พี่ เพราะว่าพนักงานของทางร้านเนี่ยไม่เพียงพอ แล้วแกร็บอะหาบ้านพี่ไม่เจอ ก็เลยวนกลับไปที่สาขา อ่ะงงสองครับ อ้าวน้องทำไมแบบในเมื่อมาบ้านพี่ไม่ถูกทำไมไม่โทรหาพี่ เออเออไม่ไม่ครับไม่ครับเออเดี๋ยวกำลังจะออกไปส่งแล้วนะครับ แล้วตัดสายไป อ่ะนะครับ <coughs> ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีครับ มีพนักงานผู้หญิงท่านหนึ่งจากทางสาขาโทรกลับมาว่าคุณอ่าคุณลูกค้าคะบ้านคุณลูกค้าอยู่ทางซ้ายมือเข้าไปกลางซอยใช่ไหมคะ บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมคะ เอาจริงๆนะ ผมก็แบบพยายามอดทนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่า ในประวัติของแอปพลิเคชัน รวมถึงใบเสร็จที่เวลาปริ้นมาก่อนหน้านั้นที่เราสั่งอาหารมากินเนี่ยเราเขียนไว้อย่างชัดเจน ผมจะเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า บ้านเลขที่ผมเลขที่เท่านี้ บ้านเลขที่ที่ขึ้นอยู่ในแอปพลิเคชัน คือบ้านเลขที่เก่า เพราะว่าในแผนที่มันยังไม่อัปเดต เข้ามาประมาณกลางซอยผ่านตึกนี้อยู่ทางซ้ายมือประมาณหนึ่งร้อยเมตร อยู่ตรงข้ามกับตึกนี้ หน้าบ้านปลูกต้นไม้เยอะๆ ไม่มีรั้ว เขียนชัดเจนจนไม่รู้จะชัดเจนยังไง ผมได้ถามเจ้าหน้าที่ผู้หญิงท่านเนี่ยกลับไปว่า โทษนะครับ รบกวนอ่านในใบเสร็จหน่อย ที่ผมเขียนรายละเอียดของที่ที่พักไปอ่ะ มันไม่ขึ้นหรอ เขาก็อ่าน อ้าว ผมก็เลยถามว่า แล้วคุณจะถามคุณเพื่อ เนี่ย รออาหารมาชั่วโมงกว่าแล้ว คุณถามแต่ว่าบ้านผมอยู่ไหน พนักงานผู้หญิงท่านนี้เลือกที่จะไม่ตอบผม แล้วก็ เอาโทรศัพท์ไปให้ พนักงานผู้ชายคนแรกที่ว่าจะเสนอส่งของมาให้ผมใหม่เนี่ย นะครับ คุย ซึ่งพนักงานผู้ชายท่านนี้ได้บอกผมว่า เอ่อ พี่ครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมให้แกร็บไปส่งแล้ว แกร็บกลับมาบอกว่าโทรหาคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าไม่รับ ความเป็นเซนส์นะฮะ การที่คนนั่งรออาหารอยู่เป็นชั่วโมงอะ รอของเพื่อจะกินอาหารเย็น ในมื้อนั้นน่ะ เขาจะไม่จับมือถือเลยเหรอครับ ไม่มีการติดต่ออะไรจากแกร็บเลย ทุกอย่าง แล้วผมก็เถียงกลับไปไม่มีการติดต่อ แล้วทำไมมาถึงถึงไม่โทร หรือยังไง อะไรยังไง คือผมก็เลยตอบกลับไปว่า ถ้าออเดอร์เนี้ยมันลำบากมากนักอะ ไม่ต้องส่งครับ และโอนเงินให้ผม แล้วรบกวนมาเอาของที่คุณส่งผิดตั้งแต่ครั้งแรกอะคืนไป <coughs> นะฮะ เขาก็ขอโทษ ขอโทษ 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 จนผมรู้สึกว่าคำขอโทษอะ ขอโทษครั้งเดียวพอครับ ขอโทษเยอะเกินเนี่ยมันไม่มีค่า ผมตัดสายทิ้ง เมื่อผมตัดสายทิ้งเนี่ย อ่ะ ก็โอเค ผ่านไปสักระยะหนึ่ง เขาโทรกลับมาบอกผมว่า พนักงานผู้ชายท่านเนี้ยของสาขา โทรกลับมาบอกว่า เอ่อ งานรบกวนขอเลขบัญชีของคุณลูกค้า โอเค จบเคส จบเคสในที่นี้ผมให้ไป อ่ะ คุณโอนมาเลย ตามเบอร์โทรผมที่คุณโทรมานั่นแหละ เป็นพร้อมเพย์ แต่คุณลูกค้ารบกวนรับสินค้าที่ผมส่งไปด้วยนะครับ ให้น้องประจำสาขาออกไปส่งแล้ว เพื่อ ในเมื่อคือคุณจะโอนเงินให้ผม คุณก็ไม่ต้องเอาของคุณมา แล้วมาเอาของคุณกลับไป ถูกปะ คือเราก็ไม่ เราก็แฟร์ๆ เอาเงินมา เอาของคุณไป คือแม้กระทั่งเนี่ย เสียเวลามาชั่วโมงกว่าเนี่ย การที่เราให้แม่เรานั่งรอกินข้าวเนี่ย ซึ่งมันเลยเวลากินของ ของเขาเป็นปกติแล้วเนี่ย คือมันจะยังไงเหรอ เขาก็ขอไป ผมก็บอกไม่อะครับ รบกวนมาเอาของคุณคืน เขาก็อ้างนะ เขาบอกว่าก็คือทางเราอยากทำให้คุณลูกค้าพึงพอใจ แล้วก็ประทับใจมากที่สุด No จะประทับใจยังไงวะ แม่งคือผ่านมาต้องกี่ชั่วโมง มึงส่งผิดมารอบแรก ของมึงหมดตั้งแต่แรกมึงก็ไม่บอกกู แล้วมึงบอกว่า เออ อยากทำให้คุณ คุณลูกค้าพอใจมากที่สุด เพื่อจะโอนเงินกลับมาคืนให้กูกินฟรี อย่างเงี้ยเหรอ คือถ้ามึงบอกกูตั้งแต่แรกว่าของมึงหมด กูจะได้มีทางเลือกอื่น ร้านอื่นเพื่อจะไปกินแบรนด์อื่นอะไรก็ได้ มันมี Delivery เยอะแยะ ไม่ใช่มึงมามัดมือชกกูอย่างนี้ ถูกไหมฮะ มันไม่ใช่ไง และท้ายที่สุดผมก็ตัดสายทิ้งไป แล้วก็มีพนักงานมาจอดรถหน้าบ้าน เอียด อาหารมาส่งครับ เอ้า มาถูกเฉยเลยเว้ย จากทุกทีที่เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นมึงบอกมึงจ้างแก๊ปมา แก๊ปหาบ้านไม่เจอ มีพนักงานโทรมาสองสายก่อนหน้านั้นบ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง อันนี้มาถูกเลยครับ จอดหน้าบ้าน <coughs> เดินเอาของมาส่งให้ เราก็บอกไปว่า อ๋อ ไม่เอาแล้วครับ แล้วก็มีการส่งของคืน น้องคนที่มาส่งเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไร เขาคือทางสาขาบอกแค่ว่าให้เอาสินค้ามาซ่อมให้คุณลูกค้าแค่นั้นนะฮะ ก็คืนของกลับไปตามคลิปนะฮะ
โอนเงินคืนพี่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะบอกคือ เออ เราจะไม่พูดถึงองค์กรเขาว่าเขามีการอบรมพนักงานยังไง แต่จะพูดถึงในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคอย่างที่ผมบอกไป <coughs> ถ้าของเขาหมด <coughs> สำหรับตัวผมนะ การที่เอาไก่ ไก่และไก่เหมือนกันเนี่ย เอาคุณภาพที่อาจจะเทียบเท่าในความคิดของเขา แต่มันด้อยกว่าสำหรับเราเนี่ยมาแทน ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะหากคุณจะมองว่าไก่เหมือนกัน แล้วคุณจะออก product มา ไก่ซอสนี่ ไก่ซอสนั่น ไก่ไก่ประเภทนั้น นู้นนี้ เอ บี ซี เพื่อ ถูกไหมฮะ สองเนี่ย การตัดสินใจปัญหาโดยการที่บอกว่าเอาไก่อื่นมาทดแทนเนี่ย คือถ้าเป็นลูกค้าขาจร ขอใช้คำนี้ คือไม่ใช่ลูกค้าประจำของคุณ เขากินเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่สำหรับผมที่เป็นลูกค้าประจำและได้กินมาตลอดเนี่ย มันดูว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า ถูกปะ มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราหรือเปล่า การที่คุณเอาเอาไก่อันอื่นมา คือถ้าเราแบบแกล้งไม่รู้ เออช่างมันเถอะ ก็กินกินไป มันไม่ใช่ดิ มันเหมือนเป็นการคอร์รัปชันหรือเปล่า สำหรับตัวผม ถูกปะ เพราะมันไม่ได้ตรงกับปกที่เราเคยกิน สาม การที่จะบอกว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ย โดยการที่จะบอกว่าโอนเงินคืนมารับสินค้าไว้เนี่ย มันคือของคุณมันไม่ได้มีค่าที่จะสามารถมาชดเชยกับความรู้สึกที่เสียไปของวันสำคัญของครอบครัวเขา ต้องยอมรับก่อนว่าทุกครั้งเนี่ยที่เป็นหน้าเทศกาลเราจะมองแบรนด์เขาเป็นอันดับแรก เพราะว่าเอ้ยอาหารอร่อย ทุกคนรับรสชาติดีได้ ทุกคนรู้จักเป็น branding ที่ติดตลาดเข้าไปทุกห้าง คือมีทุกห้าง ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก พิซซ่า ไก่ทอด อ่า อะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยมันดูแบบ อืม มันก็ มัน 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 มันไม่แฟร์สำหรับหรือเปล่า อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แทนได้พูดไปวันนี้รวมถึงหลักฐานทุกอย่างเนี่ย แทนได้เมลเข้าไปพร้อมแนบหลักฐานทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่ผมได้เจอกลับมานะครับผม เข้าไปทาง อ่า feedback ของอีเมลของทางต้นสังกัดเขา ส่วนเขาจะสนใจเรื่องนี้หรือไม่สนใจนั้นก็เป็นสิทธิ์แล้วแต่เขา ถูกต้องไหมฮะ ท้ายที่สุดเนี่ยพนักงานทางสาขาโอนเงินคืนผมกลับมา สามร้อยเก้า บาทนะครับผมจากที่ผมจ่ายไป สามร้อยยี่สิบแปด บาท ก็คือค่าขนส่ง สิบเก้า บาท ผมไม่ได้คืนนะครับ ก็เท่ากับเสียค่าอะไรไป สิบเก้า บาทนะครับผม คือถ้าผมส่งเมลไปหาต้นสังกัด เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อันนั้นก็คือเป็นทัศนคติหรือความคิดของเขา แต่การที่ผมมาเรียกร้องหรือว่ามาเล่าเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆในช่องของผมฟังเนี่ย เพื่อที่ว่าต้องคิดดีๆนะครับ แม้กระทั่งผมเองเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเลือกแบรนด์นี้อยู่ในโอกาสวันสำคัญของคุณแม่ผม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาของท่านเนี่ย มันเจอเหตุการณ์แบบนี้ และท้ายที่สุดถ้าแบบมันเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย แล้วเหมือนมัดมือชกเราเนี่ย มันก็ การไว้ใจการวางใจใน branding ของเขากลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราได้รับมันเป็นสิ่งนี้หรอ อันนี้คือคำถามที่ผมถามไปยังองค์กร ถ้าผู้เกี่ยวข้องได้รับชมคลิปของผม ผมไม่ได้ต้องการที่จะแฉแต่ผมพูดในฐานะผู้บริโภค และไม่ต้องเอาอะไรมาเยียวยาผมครับ เพราะผมปฏิญาณไว้แล้วผมจะไม่กินอะไรจากแบรนด์นี้อีก มันเสียความรู้สึกแล้ว เพราะต่อให้บอกว่า เอ้ย เอามาเลยค่ะ เป็น voucher เท่านั้นเท่านี้ เอาอาหารกินฟรีไปเลย วันสำคัญของคนสำคัญของเรามีแค่วันเดียวในปีเดียวอะครับ มันชดเชยได้หรือเปล่า สินค้าของคุณมันไม่ได้มีค่ามากมายขนาดนั้นที่จะมาชดเชยความรู้สึกที่เราเสียไปได้ แต่การที่ผม complain เข้าไปหรือผมเสนอข้อแนะนำเข้าไป หากคุณมองว่ามันเป็นข้อแนะนำที่ดีสามารถไปพัฒนาองค์กรของคุณ หรือไปพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรของคุณได้ คนอื่นก็ไม่ต้องเจอแบบผมอะ ฝากไว้คิดแค่นั้นครับ